สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 25 ตุลาคม โดยโค้ชเจฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอหาทำยังไงซานญ่าเชียร์ป็อกบากลับลีกผู้ดี เข้ารังปืน หรือจะเข้ารังไหนดีนะ โดยเครดิตด้านของทางฝั่งทางบากายี่นะฮะซานญ่าอดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเชียร์ป็อกบามิดฟิลด์เพื่อนร่วมชาติที่ย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้ง โดยชี้เป้าจุดหมายปลายทางเป็นที่อาร์เซนอลนะโดยกองกลางในวัย 31 ปีเตรียมที่จะกลับมาซ้อมร่วมกับทางด้านของจูเวนตุสได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมกราคม และก็จะสามารถลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการได้ในช่วงเดือนมีนาคม หลังจากที่โดนแบนจากการตรวจสารกระตุ้นไม่ผ่าน และก็เรียกว่าโดนแบนอีก 4 ปี ก่อนจะอุทธรณ์และก็ลงโทษเหลือ 18 เดือนในครั้งนี้ ตอนนี้ยังต้องรอดูกันต่อไปว่ามาลายจะตัดสินใจเรื่องของอนาคตของป็อกบาในครั้งนี้ยังไง หลังมีข่าวว่าทั้งสองฝ่ายเตรียมที่จะเจรจายกเลิกสัญญากัน ซึ่งทางด้านของซานญ่ามองว่าการกลับมาพรีเมียร์ลีกและก็ร่วมทีมปืนใหญ่จะทำให้อดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชิดฉายกันอีกครั้ง โดยพรีเมียร์ลีกบอกกับพอป็อกบาผมคงจะดีใจมากเลยนะ หากเขาได้ไปร่วมทีมอาร์เซนอล ซานญ่าได้กล่าวกับทางด้านของเปซี่พาวเวอร์ และมันคงเยี่ยมมากเลยนะ เขาเองนั้นมีประสบการณ์ เขาชอบที่จะเล่นกับนักเตะอายุน้อยรอบตัว นั่นคือจุดที่เขาจะแสดงศักยภาพสูงสุดในครั้งนี้ออกมา ในฟุตบอลโลกปี 2018 เขาคนนั้นคือช่วงที่เปล่งประกายที่สุดสุดขีดของเขา เขามีเพื่อนๆอยู่รอบรายล้อมรอบตัว อาร์เซนอลเป็นทีมที่อายุน้อยและก็สดใหม่ ซึ่งผมมองเห็นนะว่าเขาจะเล่นได้ดีในสีเสื้อของอาร์เซนอล และเขาจะได้รับความรักจากแฟนบอลอย่างแน่นอน ตอนนี้เขาสามารถเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขามีเวลาพักจากฟุตบอลและก็เขาจะกลับมา พร้อมกับความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะกลับไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าดีที่สุด และก็เป็นฟุตบอลที่เขาสนใจอีกครั้งในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ พอป็อกบาอนาคตของเขากับถิ่นของทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอล เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อาท่านยังไงเฟอร์นันเดสโฟกัสที่เหยี่ยวไม่สนลือกลับลังผีนะ โดยการนี้อาวาโร เฟอร์นันเดสแบ็กซ้ายของเบนฟิก้ายืนยันแล้วว่าตนเองนั้นโฟกัสที่ผลงานกับต้นสังกัดเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น หลังมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นสโมสรเก่าสนใจดึงตัวกลับไปอยู่กับทีมอีกครั้ง โดยปีศาจแดงมีปัญหาตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ทั้งบรุกชอและก็ไทเรลวาเดเซียมีอาการบาดเจ็บทำให้ตอนนี้ต้องให้ ดิเอโก้ดาโรนะฮะไปทำหน้าที่เป็นการชั่วคราวก่อน นั่นทำให้มีการรายงานข่าวว่าแมนยูเองนั้นอาจจะดึงเฟร์นันเดสเนี่ยกลับมาแก้ไขสถานการณ์ในครั้งนี้เฉพาะหน้าก็เป็นได้ โดยทีมมีเงื่อนไขในการซื้อตัวกลับระบุเลยนะว่าสัญญาตอนที่ขายให้กับทางด้านของเบนฟิก้าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในครั้งนี้ โดยอย่างไรก็ตามเฟอร์นันเดสเปิดเผยนะว่าตอนนี้ตนเองนั้นมุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะฮะกับเหยี่ยวลิสบอนเท่านั้นโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องข่าวลือในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นอะไรทั้งสิ้นซึ่งเฟอร์นันเดสกล่าวต่อไปอีกนะว่าผมคิดถึงแต่เบนฟิก้าเท่านั้นผมคิดถึงแต่เรื่องของที่นี่ผมพยายามที่จะรักษาระดับการเล่นที่ดีเอาไว้และพยายามจะช่วยนะฮะทีมอย่างสุดความสามารถผมเองนั้นเป็นเพียงแค่ผู้เล่นอีกคนในทีมเท่านั้นสำหรับด้านของค่าตัวของการซื้อกลับมายังสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งและก็จากด้านของเรคคอร์ดสื่อของโปรตุเกสระบุเลยนะว่าอยู่ที่ประมาณนะฮะ16 ล้านปอนด์ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเห็น2ปัญหาใหญ่ๆกับแมนยูหลังเจ้าเฟเนบาเซ่กันแล้วใช่หรือไม่โดยกันนี้เก็บตกในศึกยูโรปาลีกเฟเนบาเซ่พบกับทางด้านของฝั่งแมนยูซึ่งงานนี้โชเซ่ มูรินโญ่ปะทะเอริกเทนฮากก่อนเกมก็มีวาทะคมๆจากเทนฮากเหมือนเคยนะฮะโดยเขาบอกว่าโชเซ่กับผมก็เหมือนกันนะแต่ว่าทำทีมได้หลายถ้วยแต่กับทุกปีต้องพิสูจน์ตนเองพอไม่ได้ก็มีเสียงวิจารณ์ในครั้งนี้ซึ่งบอกได้เลยว่าตามนั้นซึ่งบิ๊กเกมของยูโรปาลีกแมตช์ที่ 3 อยู่ในกลางมหานครอิสตันบูลเฟเนบาเซ่ที่คุมทีมโดยโชเซ่ มูรินโญ่อยู่อันดับ 4 ในลีกในเวลานี้ส่วนทางด้านของพวกเขาเข้ามาลงเล่นในยูโรปาจากการตกรอบเพลย์ออฟแชมเปี้ยนลีกแพ้บริลรวมแล้ว 2 นัดส่วนผลงานใน 2 เกมแรกของยูโรปานั้นชนะไป 1 เสมอ 1 ทางด้านของแมนยูอันดับที่ 12 ในลีกผลงานยูโรปาน่าเสียดายที่เสมอ 2 นัดโดยเฉพาะนัด 2 ที่นำมา 2-0 ก่อนจะโดนแซงไป 3-2 ยังดีที่กลับมาเสมอได้ 3-3 โดยเกมล่าสุดชนะเบรนท์ฟอร์ดด้วยฟอร์มเกมรุกที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก โดยเฟเนบาเซ่ก็มีเติร์ก2คนนะฮะ โดยใครบอกว่ามีแค่บอลไทยลีกที่ตัวนักเตะต่างชาติล้นทีม เฟเนบาเซ่ของมูรินโญ่เองนั้นก็มีนักเตะตุรกี 2 คน เซนเตอร์แบ็กก็คือโชยุนซู อดีตทีมเลสเตอร์ และก็แบ็กซ้ายแมชมูรูดิล นอกจากนั้นต่างชาติหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นประตูริวาโควิชทีมชาติโครเอเชีย กองหลังโครโอซาจิจากทีมชาติไนจีเรีย โซยุนซูจากติกูจากกานาและก็บูรูดูกองกลางก็จะเป็นเฟรชจากบราซิล อับบราบัชจากด้านของโมร็อกโก กองกลางก็จะมีทางด้านกลางรุกนะฮะ ทาดิชจากทางด้านของเซิร์ฟ ซีมันสกี้จากทางด้านของโปแลนด์ แซงบัชชิแมงจากทางด้านของฝรั่งเศส ส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นเอ็นเนชิรีจากทางด้านของฝั่งโมร็อกโก เทนฮากจับมัสชาราวีเบอร์ 10 ในครั้งนี้ หลังจากที่ปรับเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ นุชแชร์เองก็ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง นัดชนะเบรนท์ฟอร์ดลงช่วงทดเวลาและนี่ตัวจริงแถมเล่นเบอร์ 10 แทนที่บรูโน่ที่ติดโทษแบน ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็มีพักกันบ้าง รายชื่อสำรองเด็กดาวรุ่ง 3 คน มีกลางอาชีพ 1 คนคือกาซิเมโร่ นอกจากนั้นเป็นปีกตัวรุก โดยประตูก็จะเป็นโอนาน่ากองหลังจะเป็นดาโรด รินเดเลฟ เดริก และก็มาร์ติเนส กองกลางก็จะเป็นอูกาเต้กับอีริกเซนกลางรุกจะเป็นแรชฟอร์ด มาซาราวีและก็กานาโชหน้าเป้าจะเป็นทางด้านของเซอร์ซีโดยเกมที่เกมรุกนะฮะตัวนี้สลับกับแรชเล่นปีกขวากานาโชก็เล่นปีกซ้ายในขณะนี้โดยแมนยูเองนั้นบุกครั้งแรกขึ้นนำนะฮะจากจังหวะที่เฟเดบาเซ่เสียบอลในแดนของแมนยูโดนอูกาเต้ตัดบอลได้และก็เปลี่ยนเป็นรุกเร็วนะฮะกานาโชทางฝั่งซ้ายกระชากเข้าเขตโทษก่อนจะไหลไปให้กับทางด้านของมาซาราวีที่แปไปให้กับทางด้านของเซอร์ซีพอจับบอลแล้วก็ยิงไม่ได้เลยไหลให้กับอีริกเซนวิ่งมาแประยะ15หลาเข้าประตูไป โดยเพลงนี้นะผมเล่นกันสวยงามและก็จบด้วยความเด็ดขาดเฉพาะอีริกเซนก็โชว์ฟอร์มในบอลยุโรปต่อเนื่องยิงไป2และก็ assist ไปอีก2โอกาเต้และก็โอนาน่าช่วยเซฟทีมไว้เกมจากนั้นกลายเป็นเจ้าบ้านที่พยายามจะ control เกมรุกบุกด้านข้างฝั่งซ้ายซิมันสกี้กับหน้าของมัสซิแมงทางขวาจะเป็นทาดิชแต่ก็ถือว่าการรับในแดนบนของแมนยูใช้ได้แต่พอโดนโจมตีบ่อยครั้งก็มีหลุดบ้างให้เห็นในขณะนี้แต่ก็ไม่วายเสียเร็วอีกแล้วแมนยูของเราเขี่ยบอลได้แป๊บเดียวนะฮะนาที 48 ทางผีแดงเองก็เสียประตูเร็วจังหวะมัสซิแมง in-swing cross จากด้านซ้ายโค้งเข้ากรอบ6หลาที่ตรงนั้นมีบรินเดเลฟกับมาร์ติเนสยืนอยู่แต่เอ็นเนสรีกลับสอดตัวโขกตรงตาข่ายอย่างง่ายๆนะฮะเป็นจุดเกรงใจอะไรประมาณนั้นกองหลังกับประตูตรงกรอบ6หลาพอดีพอดี ต่อมาเทนฮากก็ปรับแท็กติกนะซึ่งผ่านไป10นาทีครึ่งหลังเทนฮากถอดลินเดเลิฟและก็เซอร์ซีออกส่งกาซิเมโร่ฮอยรุนลงปรับเอามัชชารวีมายืนแบ็กซ้ายมาร์ติเนสเข้าคู่เดริกส่วนตัวรุกนะฮะเอริกเซนยืนเบอร์10เมื่อมีกาซิเมโร่มายืนกับด้านของฝั่งอูกาเต้และก็มีจังหวะที่โมรินโญ่โวยผู้ตัดสินไม่ให้จุดโทษเลยดันเจอใบแดงในครั้งนี้ซะอย่างนั้นจากนั้นแมนยูก็ขึ้นนำจังหวะดาโลดหลุดเข้าเขตโทษทางด้านฝั่งขวาแมนยู3คนเฟเนเบเซ่เหลือ1คนแต่ว่าดาโลดไม่เลือกคอยรุนกลับจ่ายย้อนมาให้แบรดฟอร์ดที่เหมือนจะไม่พร้อมยิงแปรระยะ10หลาเข้าไปจากนั้นจังหวะอันตรายก็มีน้อยทั้งสองฝั่งเพราะสู้แดนกลางกันสนุกเลยนะผลัดกันโจมตีซึ่งจุดนี้แมนยูทำได้ดีกว่าในช่วงจังหวะการเข้าแดน3แต่ว่าบวกเพิ่มไม่ได้จบเกมแบ่งแต้มกันไป1-1ในส่วนของทีมของเทนฮากยังคงต้องปรับปรุงทั้งสองแดน 1 คือตัวรับเสียสมาธิอีกแล้วโดยเฉพาะการประกบตัวต่อตัวอย่างลูก1-1 เสียง่ายไปหน่อยลินเดเลิฟไม่ดูคน 2 เกมรุก ที่ดีเริ่มดีขึ้นเกมนี้สร้างโอกาสได้ดีกว่าเจ้าบ้านนะฮะเพียงแต่ว่าจังหวะสกอร์ไม่เด็ดขาดรวมถึงจังหวะกำลังรุกถึงแดน3กลับเสียบอลหน้าเขต โทษคู่แข่งในครั้งนี้แล้วแอนโทนีเองนั้นก็ดันโชคร้ายนะฮะเจ็บช่วงท้ายเกมลงมาเพียงแค่ 14-15 นาทีในครั้งนี้เท่านั้นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ